เป็นไงบ้างคะสองสาวกับซีรีส์เนาะกระแสมันเปรี้ยงป้างมากหลายๆคนพูดถึงในโซเชียลเลยลูกเป็นไงบ้าง
โอ้ย
หายเหนื่อยไหม
ก็หายเหนื่อยมากแบบหนูแบบว้าหายเหนื่อยเลย
รู้สึกชื่นใจมากค่ะ เพราะเราก็คอยแบบอ่านแฮชแท็กจากแฟนๆทุกคนก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็
ใช่ค่ะ
ดีใจ
มีกำลังใจด้วยใช่
มีกำลังใจ มาก
แล้วเรามีแบบเขาเรียกอะไรนะพอเรื่องราวมันเริ่มเข้มข้นขึ้นสำหรับคู่เราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะมัน
โอ้ย
เออ
หวานฉ่ำอยู่ค่ะ
เออ
ตอนนี้นะ
ๆเขา เขาแบบคือตัวคู่รองของเราพี่วรางอะค่ะ
คนนี้นะ
ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มจะมีความแบบ
เออ
เก็บเก็บขี้เก๊กหน้าตึงซึนๆแต่ว่าล่าสุดเขายิ้มแล้ว
หน้าตึง
ส่วนคู่ของเราก็
อืม ยิ้ม
หวานหวานแบบล่าสุด อี พี ห้าคือ
ฉ่ำค่ะ
หมอนขาดไปแล้วเรียบร้อย
ณตอนนี้นะคะเอ้ย spoil หรือเปล่าเนี่ยณตอนนี้
<laughs> อ่าแล้วตอนนี้
ก็เดินทางมาแบบครึ่งเรื่องแล้วเราจะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
เจอแบบดราม่าอีกหรือเปล่า
ค่ะ อุ้ย ต้องรอดู อี พี หกหนูว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้คือเข้มข้นมากแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์มีคนบอกว่าเกี๊ยวร้อยร้อยล้านอารมณ์
ร้อยอารมณ์ ซีรีส์เราเหมือน roller coaster ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วก็คาดเดาไม่ได้ด้วยค่ะก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆทุกคนทุก อี พี ค่ะ
แต่ดราม่ามัน dark แค่ไหนอะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่ามาแล้วกับการเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหลังจาก
แอบกระซิบว่ายิ่งกว่าค่ะ
อ่า
เอ้ยหนูบอกได้แค่นี้หรือเปล่าหนูเลือกก่อน
ก็ต้องบอกว่าแบบการเดินทางของใครห่ลายๆคนหรือแบบเอ่อเรื่องราวของ
ใช ตัวละคร
พี่ว้ากและตัวละคร ไม่ได้ง่ายค่ะพวกเราแบบอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะไปถึง
อืม
จุดที่เติบโตขึ้นใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่าง อี พี ห้าที่ผ่านมาก็คือหวานฉ่ำมากอ่ะพูดถึงการถ่ายทำหน่อยซิฉาก
ใช่ค่ะ
love scene เป็นยังไงบ้างยากไหม
เอ้ยอันนั้นเป็นซีนแรกที่ถ่าย love scene เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เอาจริงตอนถ่ายหนูก็ตอนแรกๆก็เก่งๆอยู่ค่ะ แต่ว่าดูแล้วทุกคนรู้สึกไงบ้างคะ เอ้ย
<laughs>
เออ
ก็แอบอ่านคอมเมนต์เราก็เขินกั่นไปคือด้วยความที่ว่าพวกเราเป็นมือใหม่ด้วยค่ะพอต้องมาเล่น
ใช
love scene กันเราก็รู้สึกแบบอุ้ยพี่คะพี่ค่ะขออนุญาตอะไรอย่างงี้ค่ะซึ่งก็
ใช่ค่ะแต่ว่า เดี๋ยวหนูให้สัมภาษณ์
ได้ได้เลย
คนมันฮอตคนมันฮอต
อ่า
เอาไม่เป็นไรไม่มีคนฮอตละ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพอพูดถึง อี พี ห้าก็ต้องบอกว่า love scene ฉ่ำนะแบบ
ใช่ค่ะ
เกินสามซีนได้เลยนะ
โอ้ยมาทุกเบรก
เออ
มาถึงเร
เออมาทุกเบรก มีแบบว่าทุกทุกเบรกนี่มันยังไงกันเนี่ย
โอ้ยยังมี
อุ้ยนี่คือคุณจะ spoil เหรอ
อุ้ยแสดงว่ามันมีอีกใช่ไหม
เอ่อ อี พี ห้าถือว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มนิด
เริ่มต้นเฉยๆค่ะ
เอ
นึงนิดนึง
เพิ่ง
อ
ใช่ค่ะ
เริ่มเพิ่งเริ่ม
อ่าคืนนี้อี
แล้วหกเจ็ดแปดล่ะ
พีหก
มันยังไง
เออ อี พี หกยังไงเพราะว่าเราปิด
เฮ้ย
อี พี ห้าด้วยกันที่แบบว่าไปนั่งตักเขาแล้วนะตอนเนี้ยพี่เกียวอ่ะ
เออ
ก็ อี พี ต่อไปนะคะไปทะเลกับ กับกับ
กับ
กับ
ใครสักคน
กับพัดลมมันก็
เอ้ยยังไม่ได้เป็นเลย
ก็ต้องรอดูแต่ก็ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ต้องซื้อหมอนใหม่อีกอีกใบหนึ่ง
อาจจะต้องเตรียมหมอนสำรองไว้หลายๆใบค่ะคืนนี้
เออแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ขอเขาเป็นแฟนเขาก็ไม่ตอบอะไรสักทีเลย
ใช่ไหม
ด้วยความที่เรายังต้องทำหน้าที่พี่วากอยู่แล้วมันก็จะมีกฎเกณฑ์บางอย่างแต่ว่าใจเราเราชัดเจนมากว่าเราให้น้องมะนาว
แต่ว่าก็แอบซ่อนอยู่แต่ล่าสุดเพื่อนจับได้แล้วนะ
โอ้โหพูดถึง
พี่พี่เกียว
เก็บ
เพื่อนแล้ว
โดนเพื่อนจับได้แล้วนะพี่
ทรงไม่อยู่
พูดถึงเพื่อนแล้วเกี้ยวกุมขมับเลยตอนนี้
เกียว เออ
เราก็ happy กับคนรักแต่ว่าเพื่อนแอบชอบเราด้วยสิทำไงด
ก็เรามันคีนฮอตอะนะ
นิดนึงรุ่นพี่รุ่นน้อง
เออแต่ว่า
แต่ว่ามะนาวก็ hot เหมือนกันค่ะ
เราก็คนฮอตเจอกัน
อืม
อ่า
อ่ารอดูเลย
แต่พี่เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้ว่าการ love scene ของเราทั้งคู่อะมันถึงแค่ไหนเราทำการบ้านกันยังไงบ้างเออมีแบบเคอะเขินไหมเพราะบอกว่าถ่ายเป็นซีนแรกกันด้วย
ใช่ค่ะตอน take แรกๆก็แบบว่าเอ้ยหนูก็ยังไม่รู้แบบ จะเข้ายังไงให้องศากล้องมันโอเคด้วยอะไรอย่างนี้
คือนอกจากจะเขินกันเองแล้วก็คือเขินพี่ๆทุกคนในห้อง
ใช่
<laughs> เขิน
เออ
พี่ผู้กำกับแล้วตอนนี้ก็คือเขินคนดูค่ะก็ก็ยังเขินอยู่ค่ะ
พอเขาตัดมาหนูก็เออเราขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่หนูก็ยังไม่กล้าดูแบบเต็มตา
มีมีมีแบบ feel แบบนั่งคุยหรือว่าละลายพฤติกรรมกันไหมคะว่าแบบเอ้ยเหมือนเหมือนศึกษากันให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีค่ะแบบว่าพอเข้าซีนจริงๆก็จะแบบเอ้ยน้องแบบไหนโอเคพี่แบบไหนโอเคแบบมุมนี้ช่วยอย่างนี้ให้พี่หน่อยช่วยอย่างนั้นให้น้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีนัดกันก่อนเข้าอะ
ใช่ ค่ะก็เลยเหมือนตอนนี้ก็คือแบบเป็นอัตโนมัติแล้ว
เออใช่
อ่าสั่งปุ๊บ
เออ
ใช่เข้าได้เลย
เข้าซีนปุ๊บอ่า
เอออ่ะอ่อนไม่ได้ในวัดไม่ได้ไม่ได้
ได้เลย
ไม่ได้
ในวัด
ไม่ได้อันดาเราต้องใจเย็นเย็น
เฮ้ยหนูใจเย็น
<laughs>
อ่ะแล้วถ้าถามถึงความเขินของทั้งสองคนใครเสียอาการมากที่สุดแบบเวลาเข้าฉาก love scene
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เปล่า
ยังไง มันมีอาการยังไง
ยังไง
ทำไมมันมีอาการไง
เออ
ฮะ
ใจเต้นตึกตักไหมลูก
พี่แอนนามีอาการหรือเปล่า
เออ
เอ้ยหนูธรรมดา
ผมก็ เหมือนชินแล้วค่ะแบบทำงานแบบ professional
อืม
เออ
ก็ไม่ได้เขินอะไร
หนูก็ ก็แรกๆก็เขินค่ะหนูอะ
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็โอเคละ
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
เขาพร้อมอยู่แล้ว
เออเพราะว่าในซีรีส์เราก็ต้องเป็นคนแบบลุกเขาแรงตลอดเวลา
ใช่ค่ะหนูต้องแพรวพราวเป็น
เออ
ตัวลุก
ขนาดเพื่อนเขามาในห้องอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังไม่หยุดลดละวาศอกเลยนะ
ต่อไหม
หนูก็ต้องแบบต่อไหม เอ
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 ๊ะ
อ
อ
แต่นั้นเป็นอิมพรไวส์ค่ะแบบว่า
เออ
พี่ว่า
ก็คือคาดไม่ถึงเหมือนกันค่ะว่าพี่เขาจะพูดต่อไหมเราก็แบบง้างมือเลย
ฮะ
เอออ่ะแล้ว อี พี หกที่จะถึงนี้วันนี้ละจะรับมือยังไงคะพี่เกียวจะรับมือกับความแบบ ลุกแรงของน้องมะนาวยังไง
ก็เราก็ไม่แผ่วอยู่แล้วค่ะไม่ว่าน้องเขาจะทำยังไงเราก็สามารถตั้งรับได้อยู่แล้วอืม ก็จะเป็นทะเลที่
ไม่เค็มแต่หวานเจี๊ยบ
อาจจะดูเดือดก็ได้ค่ะเอ๊ะ
เอ้ ย
ร้อนแรง
เอ
มีสึนา
เป็นแบบซี
๊ะ
มิเข้าเหรอลูก
ฟู้ด
อันนี้มา part ซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ค่ะ
ชาลัยเออมันแตกต่างจากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากยังไง
อันนี้หนูรู้สึกว่าน่าจะโตขึ้นอีกเลเวลหนึ่งพวกหนูก็ต้องเออดูภูมิฐานขึ้น
เออรวยขึ้น
<laughs> คือต้องบอกว่าเรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมจะเป็นเรื่องราวใน มหาลัยใช่ค่ะก็จะแบบความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ารุ่นพี่รุ่นน้อง
รั้วมหาลัยค่ะ ใช่ อันนั้นก็ยังเป็นแบบเด็กวัยใสนิดนึง
ใช่ก็จะมีแบบเอ่อกฎเกณฑ์ของระบบโซตัสค่ะแต่ว่าพอมาเอ่อเพียงชลาลัยก็จะมีความเชื่อมีเอ่อพญานาคเข้ามา
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องวัยที่เปลี่ยนไปในการที่แบบ
ค่ะ
จากเรียนอยู่เป็นโตทำงานอะไรอย่างงี้
จากมะนาวดิดๆจะเป็นยังไงนะ
กลายเป็น เออจะเป็นไงนะ
อืมน่าติดตามมากค่ะ
เรื่อง เรื่องนี้เรามาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ยังไงบ้างลูก
โอ้ย พูดได้ไหมคะ ฮะ
เรามาสร้างสีสันยังไงบ้าง
ต้องรอดูค่ะ
ก็ต้องรอดูค่ะมะนาวเปรี้ยวจี๊ดกับเกี๊ยวซ่าแสนอร่อยก็ต้องรอดู
เอ้ย
อ่ะอ่ะโอเคอ่ะฝากถึงผลงานล่าสุดด้วยค่ะลูกแล้วก็ผลงานที่มีตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็มีซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมนะคะ on air ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มนะคะ แล้วก็ดูแบบ uncut ได้ทาง วี ที วี ตอน ห้าทุ่มห้าสิบห้า ค่ะ
และสำหรับเอ่อ international fan นะคะ สามารถดูทาง YouTube ได้ที่ช่อง Star Hunter Entertainment ค่ะ
แล้วก็ผลงานต่อไปนั่นก็
ก็ ชิง
ฝากซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัยด้วยนะคะ ยังไงติดตามพวกพี่ๆของเราแล้วก็
พวกเรา
พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ